อาชีพก่อสร้างรับเงินสดออกได้บ่ครับป๋ายะ ออกบ่ได้ครับ อาชีพก่อสร้างรับเงินสดนะครับไฟแนนซ์บ่รับพิจารณาพี่น้อง FC ก็ทักเข้ามาถามหลาย อาชีพก่อสร้างรับเงินสด อาชีพก่อสร้างเงินโอน อาชีพก่อสร้างลูกน้องเถ้าแก่ออกได้บ่อ้าย ออกบ่ได้ครับพี่น้องครับ ออกได้ก็ออกยากยากยากอีหลีครับพี่น้องครับ มันเป็นเงื่อนไขธนาคารเด้ออันเสี่ยยะนั่นอยากขายทุกคนนั่นแหละครับผมนะ แต่ว่าถ้าลูกค้าซื้อรถผ่านการจัดไฟแนนซ์ของธนาคาร ก็คือจังเข้าไปยืมเงินเขานะครับพี่น้องครับ เขาก็สิตรวจสอบหลาย อาชีพบ่ชัดเจน อาชีพเสี่ยง อาชีพบ่มั่นคง เขาก็บ่อยากได้นะครับ คือจังเฮาเอาสมมุติว่าเฮามีเงิน 1,000นะครับหมู่คนแรกนะครับ บักเอ บักเอนี่เฮ็ดงานดีเลยนะครับเฮ็ดพนักงานโรงงานเฮ็ดหยังมีอาชีพมั่นคง มีรายได้มั่นคง มี statement มีรายการเดินบัญชี มีสลอกสลิปมาปุ๊บมาขอยืมเงินข่อยนะครับ ยืม1,000ข่อยอยากให้บ่อยากให้นะครับ พี่น้องกับบักอันนึงนะครับ บักบีนะครับเฮ็ดงานลูกจ้าง รับเงินสดนะครับ มือนี้ไปแน่มือนี้บ่ไปแน่นะครับ มือรุ่นไปแน่มือนี้บ่มีงานนอนเว้นอยู่บ้านนะครับ มาขอยืมเงินข่อยคือกัน1,000นะครับข่อยสิอยากให้ยืมบ่ล่ะ ข่อยมองแล้วคืออันนี้เปรียบเทียบไปเห็นเลย เอาความจริงนะครับบ่เอาดราม่านะครับ อันนี้ความจริงของสังคมเฮานะครับ ผมเฮาสิอยากให้เขายืมบ่เขาอาชีพบ่มีอย่างบ่มีนะครับ แต่เผลอๆนะครับ อันนี้ข่อยบ่ให้บักบียืม แต่ข่อยให้บักเอยืมนะครับ คือกันคือติดเปรียบเทียบว่าจะกับธนาคารนะครับ แต่ถ้ามองความเป็นจริงนะครับ ผมในโลกนี้นะครับ บางเทือบักเอนี่เฮ็ดงานดีก็จริง แต่ว่ายืมนู่นอ่ะ ยืมรอบเป็นลูกค้าง ยืมข่อยไปขึ้นคนนั้น ยืมคนนั้นไม่ยืม ยืมเป็นลูกค้าง แต่บักบีนี่ครับนะ บางเทือนะครับเฮ็ด งานเก็บเล็กผสมหน่อยนะ ยืมเงินข่อยนะครับ แต่ว่าอาจจะมีสัจจะดีกว่าบักเอก็ได้นะครับ ผมนี่สังคมเฮามันว่าไผบ่ได้ครับพี่น้องครับ แต่ถ้าเอาหลักความจริงที่เกี่ยวกับธนาคารนะครับ เขาบ่รับพิจารณาแค่นั้นเองนะ แต่นะครับพี่น้องก็ต้องสู้ต้องฟันเอานะครับ ผมรับเงินสดออกบ่ได้เด้อพี่น้องรับแห่งอาชีพก่อสร้างแห่งอาชีพลูกจ้างนี่ มันบ่มั่นคงเขาบ่รับพิจารณาเสี่ยยะก็ต้องขอโทษมาณที่นี่นำนะครับ อยากขายทุกคนนั่นแหละครับ นอกจากพี่น้องลองหาคนอื่นที่มีอาชีพตรวจสอบได้รายได้ชัดเจน หรือว่าเปลี่ยนตัวเองครับเป็นอาชีพเกษตรกรบ้านมีที่ไฮ่ที่นาบอนะครับ มีที่ไฮ่ที่นาปลูกอ้อยปลูกมันปลูกยูคาจังสั่นเอามาเดี๋ยวป๋าช่วยให้ครับพี่น้องครับนะป๋าช่วยให้นะครับ ออกรถฟรีดาวน์เดี๋ยวป๋าช่วยให้ขอให้มีอาชีพตรวจสอบได้นะครับ แต่ว่าอย่าไปเป็นลูกจ้างเขามาโหลดเดี๋ยวป๋าจัดให้เอามาแนะนำรถเขาใหม่หนึ่งคันเป็นคันนี้เลยมิตซูบิชิไททันนะครับหน้าปลักพลิกนะครับหน้าหมานหน้าเมืองคุ้งหน้าล่ำหน้ารวยนะครับ เอาไปค้าเอาไปขายครับพี่น้อง เป็นรถปี 2017 จ้ะนะครับ 2017 ภายในสวยๆ แคปเปิดได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เลขไมล์อยู่แค่ 140,000 โลนะครับ ภายในสวยกริบกำลังลอกฟิล์มล้างรถทำความสะอาดให้ใหม่ รถหัวแต่เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวป๋ายะจัดการให้นะ เดิมๆ สวยๆ สวยงาม มาพร้อมกับค้ำหลบป้ายนะครับผมนะ ล้อแม็กเป็น TE นะ เขาเอิ้น TE หรือเอิ้นหยังบุ ยางลายไฟเท่ๆ นะครับผม ภายในมีดิฟฟี่ มีวัดบูสต์ มีวัดเกจ ไมล์ 140,000 นะ จัดไปกุญแจรีโมทนะครับ หัวกงหัวเกียร์ซิ่ง เครื่องเดิมใส่ในเดิมนะครับผม กับโปรโมชั่นฟรีดาวน์ค่างวด 5,000 บาท เอาตัวนี้ไป ไททัน เอาไปทำมาหากิน เอาไปค้า เอาไปขาย เอาไปต่อมือ สร้างเนื้อสร้างโต สร้างฝัน สร้างอาชีพเนาะ FC ป๋ายะ คอมเมนต์บอกเลย FC ป๋ายะ ป๋ายะใจดี ป๋ายะขวัญใจคนจน ป๋ายะของแท้ รับชมป๋าอยู่จากจังหวัดอีหยังแน่ คอมเมนต์ให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ป๋าบ่มีอีหยังสิให้พี่น้อง FC นอกจากกล่าวคำว่า ขอบคุณพี่น้องหลายๆ แล้วก็สวัสดีครับ